สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา FYEK นะคะ วันนี้พวกเราจะพาไปรีวิวรถไฟด่วน CNR ชั้น 1 กันค่ะ พอรถไฟมาถึงนะคะ ก็จะมีพนักงานคอยช่วยยกกระเป๋าเราด้วย อันนี้เป็นประตูทางเข้านะคะ เป็นระบบสัมผัสด้วย ทางเดินก็จะแคบๆหน่อยนะคะ เดินได้ทีละคนเท่านั้น ถึงห้องของเราแล้ว ข้างในว้าวมาก ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นที่นั่งนะคะ ส่วนอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นประตูสำหรับเปิดถึงกันได้ถ้าเกิดมาด้วยกันนะคะ ในห้องนะคะก็จะมี ซิงค์สำหรับล้างหน้าให้ด้วย มีกระจกด้วยค่ะ และข้างในก็มีแก้วให้2ใบ สำหรับล้างหน้าแปรงฟัน น้ำ2ขวด น้ำยี่ห้อรถไฟ ที่ประตูก็จะมีตาแมว แล้วก็มีที่แขวนกระเป๋า อันนี้เป็นโต๊ะสำหรับพับมาไว้สำหรับทานอาหารได้ นี่เป็นบันไดสำหรับขึ้นไปเตียงชั้น2นะคะ มีจอ LCD ให้ดูสำหรับเช็คสถานะต่างๆ ที่เราเดินทางกัน ก็จะมีบอกถึงเวลาสถานที่ ตรงนี้ก็จะมีบอกว่ามีใครใช้ห้องน้ำอยู่ไหม ถ้าใช้ก็จะเป็นสีแดง อันนี้เป็นปุ่มควบคุมจอเมื่อกี้ค่ะ นี่ ถ้าก่อนเวลา3ทุ่มพนักงานก็จะมาปูเตียงให้เรา พี่พนักงานน่ารักมากค่ะ อันนี้เป็นทางเดินสำหรับไปห้องน้ำ ก็จะเป็นประตูสัมผัสเหมือนเดิม เข้ามาในโซนห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับท่านชาย1ห้อง แล้วก็มี ห้องน้ำชักโครก2ห้อง แล้วก็ห้องอาบน้ำอีก1ห้องค่ะ พื้นที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ พอดีสำหรับการใช้งานไม่แคบจนเกินไป อันนี้ด้านในห้องอาบน้ำก็จะมีแชมพูสบู่ ให้บริการด้วย อันนี้เป็นน้ำอุ่นนะคะ อันนี้เราก็ถึงปลายทางเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะต้องเรียงแถวเดินออกจากขบวนรถไฟ จะมีพี่เจ้าหน้าที่คอยช่วยยกกระเป๋าอยู่ตลอดเลย น่ารักค่ะ สะดวกสบาย ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับรถไฟด่วนชั้น 1 CNR ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ